ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาประวัติการเมือง การปกครองของไทย นะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นม หก ห้อง สาม ถึงห้อง ห้า ทุกคนนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับอาจารย์ไทยสมุทรในสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ การปกครองสมัยกรุงธนบุรีนะครับลูก ระหว่างพศ สองพันสามร้อยสิบ ถึง พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งตรงกับพระมหากษัตริย์ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ รูปที่คุณครูเอาลงมาก็คือรูปแรกก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ที่ ประดิษฐานอยู่ที่วงเวียนใหญ่ฝั่งธนบุรีในปัจจุบันนะครับ แล้วก็รูปขวามือนะครับ ก็จะเป็นแผนที่อาณาจักร กรุงธนบุรีนะครับลูก ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับเรียนจบแล้วนะครับ นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการการเมืองการปกครองของอาณาจักรธนบุรีได้นะครับลูก มาดูแผนที่อาณาจักรธนบุรีก่อนนะครับวังที่สมเด็จพระเจ้าตากสิน มหาราชนะครับ ประทับอยู่นะครับ ก็จะเป็นที่คุณครูวงไว้นะครับลูก วงกลมไว้สีแดงนะครับ ปัจจุบันนะครับก็จะเป็น วัด อ่าอยู่ใกล้วัดเลย อยู่ในวัดเลยนะครับ ก็คือ วัดอรุณวร อ่า เอาง่ายๆก็คือวัดแจ้งนะครับ วัดแจ้ง อ่าคุณครูจำไม่ได้ว่าชื่อวัดอะไรนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณครูดูชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อวัด อรุณวรารามนะครับ ลูกโทษทีนะครับลูก อ่าข้อเสียนะครับของกรุงธนบุรีนะครับ ที่อ่าในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ทรงย้ายเมืองนะครับ เพราะว่าอ่า กรุงธนบุรีจะเป็นเมืองอกแตก เมืองอกแตกยังไงนะครับ เมืองอกแตกก็คือ มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านกลางเมืองนะครับทำให้ข้าศึก นะครับ เข้ามาโจมตีได้ง่าย นะครับลูกเข้ามาโจมตีได้ง่าย ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งแห่งลุงแห่ง ราชวงศ์จักรีนะครับ ก็ได้ ย้ายเมืองหลวงจาก กรุงธนบุรีไปเป็นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนะครับลูก ส่วนอาณาเขตนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะ ลูกศรชี้ให้ดูนะครับลูกอาณาเขต ตามนี้เลยนะครับเส้นสีแดงของอาจารย์นะครับ อ้อมมาอย่างนี้นะครับคลองบางกอกน้อยบาง นะครับคลองบางกอกใหญ่มาอย่างนี้นะครับลูกตรงนี้เลยนะครับ อย่างนี้ครับมีป้อมปราการอยู่ด้านหน้าป้องกันข้าศึกนะครับตรงนี้ป้อมปราการส่วนนี้เป็นคูเมืองนะครับกำแพงเมืองไว้ทำอะไรก็คือเหมือนกำแพงธรรมชาติที่ช่วยในการป้องกันข้าศึก นะครับแต่ว่าก็ป้องกัน ก็คือข้อเสียก็คือบอกแล้วว่าเป็นเมืองอกแตกก็คือแม่มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านนะครับลูกอ่ามาดูสไลด์ต่อไปนะ อ่าเรารู้จักแผนที่รู้จักอาณาจักรของ ธนบุรีไปแล้วนะครับเรามารู้จัก ประวัติ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ที่เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวนะครับแห่งกรุงธนบุรีนะครับลูก มาดูนะครับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับหรือว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับลูกมีพระนามเดิมว่า สินนะครับลูกมีพระนามเดิมว่าสินนะครับเป็นคนไทย เชื้อสายจีนนะครับเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ที่ก่อตั้งอาณาจักรกรุงธนบุรีนะครับแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวของ อาณาจักรนะครับธนบุรีนะครับ นะครับ เดิมนะครับเดิมพระองค์นะครับเป็นทหารในราชการสมเด็จ พระที่นั่งสุริยา อมรินทร์นะครับหรือว่าพระเจ้าเอกทัตนั่นเองนะครับ หรือว่าพระเจ้าเอกทัตนั่นเองเหมือนในรูปเลยนะครับต่อมานะครับในปีพศสองพันสามร้อยสิบนะครับเกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับครั้งแรก ครั้งแรกเสียแล้วก็ มีพระมหากษัตริย์ ที่กอบกู้เอกราชได้ก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองก็คือ พระมหากษัตริย์ที่กอบกู้เอกราชได้ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับลูกอ่ะต่อนะครับลูก อ่ะพระองค์นะครับ เมื่อนะครับเมื่อกรุงศรีอยุธยานะครับเสียให้กับพม่าครั้งที่สองนะครับพระองค์ได้เป็นผู้นำขับไล่ทหารพม่านะครับที่ยึดครองกรุงศรีอยุธยาในเวลานั้นนะครับแล้วก็ได้ปราบดาภิเษก นะครับเป็น เจ้ากรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็อีกเจ็ดเดือนต่อมานะครับตอนนั้นคือปราบสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ ไล่ทหารพม่า กลับประเทศหมดแล้ว นะครับโดยใช้เวลาเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็ปราบดาภิเษกตัวเองนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์ แต่ยังไม่ได้มา ที่กรุงธนบุรีนะครับ พอเจ็ดเดือนต่อมานะครับพระองค์นะครับได้ย้ายเมืองหลวงนะครับมายังกรุงธนบุรีนะครับและได้รวบรวมแผ่นดินซึ่งมี ขุนศึกหรือว่าก๊กต่างๆนะครับ ที่ปกครอง ในสมัยนั้นนะครับให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอนะครับลูก ได้ขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวางด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับลูกพระองค์นะครับยังทรงฟื้นฟู ราชอาณาจักรในด้านต่างๆนะครับให้กลับคืนสู่สภาวะปกติหลังสงครามนะครับลูกทั้งส่งเสริมกิจการด้านเศรษฐกิจศาสนา ศิลปวัฒนธรรม วรรณกรรมและการศึกษานะครับภายหลังนะครับลูกรัฐบาลไทยนะครับได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปีนะครับเป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับและก็ยังทรงได้รับสมัญญานามว่ามหาราชอีกด้วยนะครับ มาดูนะครับลูกก๊กต่างๆนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปราบปรามนะครับ ก๊กแรกเลยหรือว่าชุมนุมแรกนะครับก็คือชุมนุมเจ้าพิมายนะครับลูกชุมนุมเจ้าพิมาย พิมายนี้ปัจจุบันก็เป็นอำเภอพิมายเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ชุมชนเจ้า พระฝางนะครับลูก คำนี้นะ พระพระคำนี้ก็คือเป็นพระสงฆ์นะครับลูกชุมนุมเนี่ยเป็นพระนะครับเป็น ออยู่ทางภาคเหนือนะครับลูก เป็นพระนะครับไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะครับลูก ชุมนุมที่สามนะครับลูก ชุมนุมที่สามก็คือ ชุมนุมเจ้าพระยาพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ชุมนุมที่สี่ ก็คือ อ่า ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราชนะครับลูก แล้วก็สุดท้ายก็คืออ่าอันนี้เป็นชุมนุมของพระเจ้าตากสินอยู่แล้วก็คือชุมนุมพระเจ้าตากนะครับลูกอ่าต่อไปนะครับส่วนรูปภาพ รูปภาพก็จะเป็นอนุสาวรีย์ในจังหวัดต่างๆแล้วก็ ปัจจุบันนะครับพระองค์เนี่ย ได้รับเขาเรียกว่าแรงศรัทธาจากประชาชนมากนะครับเพราะว่า พระบิชาสามารถในด้านการรบนะครับ ก็เลย มีวัดมีผู้คนที่ศรัทธานะครับประดิษฐ์เหรียญขึ้นมานะครับ ประดิษฐ์เหรียญขึ้นมาเพื่อ ให้ประชาชนได้เคารพบูชานะครับได้เคารพสักการะพระองค์ท่านนะครับลูก อ่าต่อมานะครับ เมื่อพระองค์นะครับ สวรรคตนะครับเมื่อวันที่หกเมษายนพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับ ใช้เวลาในการครองราชสมบัตินะครับเพียงสิบห้าปีเท่านั้นนะครับ ท่านสวรรคตเมื่อ พระชนมายุนะครับหรือว่าพระชนพรรษาสี่สิบแปดพรรษานะครับหลังถูกสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งเป็นพระสหายนะครับลูกสำเร็จโทษ แล้วก็สืบราชสมบัติ ต่อนะครับเป็นต้นรัชกาลจักรีในปัจจุบันนะครับรวมเวลาครองราชย์สิบห้าปี พระองค์มีพระราชโอรสนะครับและพระราชธิดาทั้งสิ้นสามสิบพระองค์นะครับลูกพระองค์ทรงเป็นวีรกษัตริย์ของชาติที่ประชาชนนะครับ รู้จักอย่างดีและเป็นที่เคารพสักการะมากมายนะครับพระองค์หนึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับพระพระองค์เนี่ยรู้แล้วว่าประเทศอ่าประชาชนคนไทยเนี่ยให้ความรักความศรัทธา กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็เลยนะครับได้สร้างอนุสาวรีย์หรือว่าพระบรมราชานุสรณ์เนี่ยประดิษฐ์ในที่ต่างๆอย่างเช่นในรูปนะครับรูปแรกด้านบน ก็จะเป็น อนุสาวรีย์ <coughs> ที่ทรงม้านะครับที่วงเวียนใหญ่ส่วนด้านล่างก็จะเป็น เจดีย์หกเหลี่ยมนะครับ ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ทำไมถึงไปสร้างที่นู่นนะครับ ก็เพราะว่า ตอนที่ กรุงศรีอยุธยาแตกพ่ายให้กับพม่านะครับพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยได้ตีฝ่าวงล้อมทหารพม่าแล้วก็ไปรวบรวมนะครับ ไพร่พลกำลังศึกนะครับ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก่อนที่จะลงเรือนะครับ ลงเรือออกมาอ่าวไทยแล้วก็เลียบมาเรื่อยๆจนถึงมาขึ้นฝั่งตรงกรุงธนบุรีนะครับลูกตรงนั้นก็เลยเป็นสถานที่ที่เคารพบูชา ให้กับประชาชนนะครับลูก ส่วนการปกครองนะครับมาดูรูปแบบการปกครองของ อาณาจักรกรุงธนบุรีบ้างนะครับลูกการปกครองสมัยอาณาจักรธนบุรีนะครับลูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือนะครับลูกหนึ่งการปกครองส่วนกลางหรือว่าการปกครองในราชธานีนะครับสองการปกครองส่วนภูมิภาคนะครับลูกหรือว่าการปกครองส่วนหัวเมืองนั่นเองนะครับเรามาดูไปทีละข้อนะครับลูก อ่านะครับ นี่คือ การปกครองนะครับที่อาจารย์บอกไปแล้วนะครับมีสองส่วนนะครับลูก เรามาดู ข้อแรกกันนะครับข้อแรกก็คือการปกครองส่วนกลาง หรือว่าการปกครองในราชธานีนะครับลูก นะครับการปกครองนะครับการปกครอง ในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ก็จะเหมือนหรือว่าคล้ายๆกันกับการปกครอง ในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับก็คือการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับลูกมีนะครับมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสูงสุด เปรียบเสมือนสมมุติเทพนะครับลูกแล้วก็ได้แบ่งส่วนราชการออกเป็นสองฝ่ายนะครับฝ่ายที่หนึ่งก็คือ สมุหพระกลาโหมนะครับมีเจ้าฟ้าอินทรพิทักษ์ดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชนะครับ มีตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีฝ่ายฝ่ายทหาร มียศเป็นเจ้าพระยามหาเสนานะครับมีหน้าที่นะครับดูแลฝ่ายทหารทั่วไปนะครับลูกแล้วก็ ส่วนราชการที่สองนะครับก็คือสมุหนายกหรือปัจจุบันก็คือกระทรวงมหาดไทยนั่นเอง ก็ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปข้อหนึ่งนะครับลูก สมุหพระกลาโหมปัจจุบันก็คือกระทรวงกลาโหมก็คือดูแลทหารทั้งประเทศในปัจจุบันนะครับมาดูข้อสองนะครับสมุหนายกหรือว่ามหาไทยนะครับหรือว่าปัจจุบันก็คือกระทรวงมหาไทยนะลูกในสมัยนั้นนะครับมีตำแหน่ง อัครมหาเสนาบดีฝ่ายพลเรือนนะครับมียศเป็นเจ้าพระยาจักรีนะครับดูแลฝ่ายพลเรือน ดูแล หัวเมืองฝ่ายเหนือนะครับหัวเมืองฝ่ายใต้แล้วก็หัวเมือง ชายฝั่งทะเลตะวันออกนะครับ แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าบังคับบัญชาเสนาบดีจตุสดมสี่กรมนะครับเหมือนกันกับสมัยกรุง อยุธยาตอนปลายนะครับลูก อ่าเรามาดูนะครับจตุสดมนะครับสี่กรมได้แก่อะไรบ้างนะครับลูกมาดูกรมแรกนะครับลูกกรมแรกก็คือกรมเมืองนะครับหรือว่าปัจจุบันเขาเรียกว่านครบาลนะครับนครบาลก็สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ อ่ามีใครเป็นผู้บังคับบัญชานะครับลูก มี เจ้าพระยาโทษทีนะลูกมีพระยายมราชนะครับลูกเป็นผู้บังคับบัญชาทำหน้าที่เกี่ยวกับการปกครองภายในเขตราชธานีนะครับลูกอ่าการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรและก็การปราบปรามโจรผู้ร้ายนะครับ มาดูกรมที่สองนะครับกรมที่สองก็คือกรมวังหรือว่าธรรมาธิกรนะครับปัจจุบันก็คือสำนักงานพระราชวังนะครับลูกมีใครมีพระยาธรรมา เป็นผู้บังคับบัญชานะครับลูกทำหน้าที่เกี่ยวกับ กิจการภายใน ภายในราชสำนักหรือว่าในวังนะครับลูกแล้วก็พิจารณาคดีนะครับลูกพิจารณาคดีหรือว่าเรียกง่ายก็คือพิพากษาอรรถคดีนั่นเองนะครับลูกมาดูกรมที่สามนะครับกรมที่สามก็คือกรมพระคลังนะครับ มี พญาโกษา ธิบดีนะครับลูกโกษาธิบดีเป็นผู้บังคับบัญชานะครับหรือปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่ากระทรวงการคลังนั่นเองนะครับลูกทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับจ่ายเงินของแผ่นดินนะครับแล้วก็ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะครับลูกมาดูกรมสุดท้ายของจตุสดมนะครับก็คือกรมนา หรือในสมัยนั้นเรียกว่าเกษตราธิการนะครับลูกกรมนาในปัจจุบันหรือว่าเกษตราธิการในปัจจุบันก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมีพญาพลเทพนะครับลูกเป็นผู้บังคับบัญชานะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับ เลือกสวนไร่นานะครับแล้วก็เสบียงอาหารตลอดจนดูแลที่นาหลวงเก็บภาษีค่านานะครับลูก <coughs> เก็บข้าวขึ้นฉางหลวงและพิจารณา คดีความนะครับเกี่ยวกับโคกระบือและที่นานะครับลูกแล้วภาษีนาเก็บยังไงครับก็คือเก็บจากข้าวที่ ชาวนา เก็บเกี่ยวนะครับไม่ไม่ได้เป็นเงินหรือไม่ได้ไม่ได้เป็นทองนะครับลูก อันนั้นคือ การเก็บภาษีในสมัยนั้นนะครับส่วนในปัจจุบันเราก็เก็บจากเป็นเงินนะครับลูกเป็นเงินนะครับ อ่านะครับผ่านไปแล้วนะครับก็คือการปกครองส่วนกลางนะครับก็คือหรือการปกครอง ในส่วนราชธานีนะครับเรามาดูการปกครองส่วนที่สองนะครับก็คือการปกครองแบบอ่าไม่ใช่แบบสิลูกการปกครองส่วนภูมิภาคหรือว่าการปกครอง หัวเมืองนะครับ เรามาดูไปทีละอย่างนะครับการปกครองส่วนภูมิภาคหรือว่าการปกครองส่วนหัวเมืองนะครับแบ่งออกเป็นนะครับแบ่งหัวเมืองออกเป็นหนึ่งหัวเมืองชั้นใน สองหัวเมืองชั้นนอกและก็สามหัวเมืองประเทศราชเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละหัวเมืองนะครับลูกส่วนรูปภาพนี้นะครับก็จะเป็นแผนผังอ่าแผนผังในการปกครอง ราชธานีหัวเมืองชั้นในหัวเมืองชั้นนอกแล้วก็หัวเมืองประเทศราชนะครับหัวเมืองชั้นในเนี่ยจะอยู่ใกล้กับราชธานีนะครับและถัดออกมาก็จะเป็นหัวเมืองชั้นนอกนะครับ <coughs> สุดท้ายก็จะเป็นหัวเมืองประเทศราชนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะได้อธิบายไปทีละหัวเมืองนะครับลูก มาดูหัวเมืองชั้นในก่อนนะครับลูกข้อหนึ่งนะครับหัวเมืองชั้นในนะครับลูก อ่า จัดเป็นเมืองระดับชั้นจัตวานะครับมีขุนนางชั้นผู้น้อยเป็นผู้ดูแลเมืองนะครับไม่มีเจ้าเมืองนะครับผู้ปกครองเมืองเรียกว่าผู้รั้ง ถ้าข้อสอบถามว่า ใครเป็นผู้ปกครอง หัวเมืองชั้นใน ให้นักเรียนตอบว่าผู้รั้งนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือจ่าเมืองนะครับอำนาจในการปกครองขึ้นอยู่กับเสนาบดีจตุสดม เสนาบดีจตุสดมก็คือใครลูกก็คือสมุหนายกนะครับ อ่านะครับ หัวเมืองชั้นในในสมัยกรุงธนบุรีนะครับลูกได้แก่นะครับ เมืองพระประแดงนะครับปัจจุบันปัจจุบันก็เป็นส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับเมืองนนทบุรีนะครับก็คือจังหวัดนนทบุรีในปัจจุบัน อ่าสามโคกหรือปัจจุบันก็คืออำเภอสามโคก อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับอันนี้คือหัวเมืองชั้นในในสมัยกรุงธนบุรีนะครับลูกมีผู้ปกครองก็คือผู้รั้งหรือว่าจ่าเมืองนะครับ ขึ้นตรงกับใครขึ้นตรงกับจตุสดมนะครับลูก คราวนี้มาดูข้อสองนะครับข้อสองก็คือหัวเมืองชั้นนอกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือหัวเมืองพญามหานคร นะครับมาดูความ ความสำคัญนะครับลูก หัวเมืองชั้นนอกนะครับหรือหรือว่าเมืองพญาน พญามหานครนะครับเป็นเมืองที่อยู่นอกเขตราชธานีออกไปนะครับกำหนดฐานะเป็นเมือง ระดับชั้นเอก ชั้นโท ชั้นตรีแล้วก็ชั้นจัตวาตามลำดับนะครับลูก หัวเมืองฝ่ายเหนือนะครับขึ้นอยู่กับอัครมหาเสนาบดีฝ่ายสมุหนายกนะครับลูกส่วนหัวเมืองฝ่ายใต้แล้วก็หัวเมือง ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกนะครับลูกขึ้นอยู่กับ กรมท่าหรือว่ากรมพระคลังสินค้านะครับลูกถ้าเป็นเมืองชั้นเอกนะครับเมืองชั้นเอกพระมหากษัตริย์จะส่งขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ออกไปเป็นเจ้าเมืองนะครับทำหน้าที่ดูแลต่างพระเนตรพระกรรณของพระมหากษัตริย์นะครับส่วนรูปภาพก็จะเป็นแผนผังนะครับ หัวเมืองต่างๆนะครับลูกจำไว้เลยนะ หัวเมืองชั้นนอกนะครับลูกจะแบ่งเป็น อ่าเป็นระดับชั้นก็คือชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีและชั้นจัตวาส่วนหัวเมืองชั้นในจะแบ่งเป็นระดับชั้นจัตวาอย่างเดียวนะครับ มาดูนะครับ มาดู หัวเมืองที่แบ่งเป็นระดับชั้นเอก ชั้นโท อ่าชั้นตรีแล้วก็ชั้นจัตวาในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ มาดูหัวเมืองแรกก่อนนะครับลูกหัวเมืองชั้นนอกในสมัยกรุงธนบุรีระดับชั้นเอกก่อนนะครับระดับชั้นเอกในสมัยกรุงธนบุรีในสมัยกรุงธนบุรีก็คืออ่าพิษณุโลกจันทบูรณ์นะครับ ส่วนระดับชั้นโทนะครับลูกระดับชั้นโทก็คืออ่าเมืองสวรรคโลก เมืองระยอง แล้วก็เมืองเพชรบูรณ์นะครับในสมัยนั้นนะครับ ต่อไปนะครับระดับชั้นตรีนะครับ ระดับชั้นตรีก็ได้แก่เมืองพิจิตร เมืองนครสวรรค์นะครับสุดท้ายเลยนะครับก็คือชั้นจัตวานะครับชั้นจัตวาได้แก่เมืองชัยบาดาล แล้วก็ชลบุรีนะครับลูก นี่จะเป็น เมืองต่างๆนะครับที่แบ่งเป็นระดับชั้นนะครับในหัวเมืองชั้นนอกหรือว่าหัวเมืองพญามหานครนะครับลูก ต่อไปนะครับก็จะเป็นหัวเมืองสุดท้ายเป็นหัวเมืองประเทศสลาดนะครับลูกมาดูว่าหัวเมืองประเทศสลาดเป็นยังไงนะครับหัวเมืองประเทศสลาดนะครับเป็นเมืองต่างชาติต่างภาษานะครับลูกที่อยู่ห่างไกลออกไปติดชายแดนประเทศอื่นๆนะครับมีพระมหากษัตริย์ปกครองนะครับ คือปกครองตนเองแต่ต้องได้รับการแต่งตั้งจากกรุงธนบุรีนะครับ ประเทศเหล่านั้นมีประมุขของแต่ละประเทศจัดการปกครองกันเองนะครับแต่ว่านะครับต้องส่ง ต้นไม้เงินต้นไม้ทองและก็เครื่องราชบรรณาการนะครับ มาให้ตามที่กำหนดนะครับหัวเมืองประเทศสลาดในสมัยกรุงธนบุรีนะครับลูกได้แก่เมืองเชียงใหม่ นะครับ ปัจจุบันก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาเรียกว่าตอนนั้นเป็นอาณาจักรล้านนานะครับอ่า ส่วนเป็นที่เป็นของเราก็จะมี หลวงพระบางนะครับเวียงจันทร์ จำปาสัก นี่คือสามเมืองนี้เป็นของประเทศลาวในปัจจุบันนะครับลูกแล้วก็กัมพูชานะครับกัมพูชาเนี่ย ฝั่งที่ติดกับ ตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภาคอีสานของไทยนะครับลูกก็จะเป็นเสียมราชพระตะบองอย่างเงี้ยก็จะเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยนะครับแล้วก็ อาณาจักร นครศรีธรรมราชในสมัยนั้นนะครับปัจจุบันก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยก็คือเป็นจังหวัด นครศรีธรรมราชที่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองนะครับลูก อ่านะครับสุดท้ายแล้วนะครับลูก อาจารย์ก็ขอจบ การเรียนการสอนนะครับ ในสัปดาห์ที่เจ็ดเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับลูกอย่าลืมให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับเข้าไปใน แบบทดสอบหลังเรียนที่เป็น Google Form นะครับอาจารย์ทำไว้ให้แล้วนะครับลูกและสุดท้ายท้ายสุดนะครับ อาจารย์ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนออนไลน์อย่างตั้งใจ แล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าโควิดตัวใหม่กำลังมานะครับเนี่ยรูปแวบๆใน สไลด์ของอาจารย์นะครับก็จะเป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่เรียกว่าโอไมครอนนะครับติดง่ายติดไวนะครับ เราก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับวันนี้ก็ อาจารย์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ